ครัวแม่ผึ้งสวัสดีค่ะ เมื่อลูกชอบกินไข่ตุ๋นมากๆ แม่ผึ้งเลยจัดชุดทำไข่ตุ๋นสุดง่ายใน 3 นาทีมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ทุกคนอันนี้คือชุดที่ทำไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะคะทำง่ายมากใน 3 นาที มาแกะรีวิวดูกันเลยค่ะ น้องมาเป็นชุดๆแบบนี้เลยนะคะ ดูซิว่ามีอะไรบ้างในถุงนี้ อันแรกก็จะเป็นฝาพลาสติกค่ะ อย่างดีเลยนะ จับถนัดมือมากๆส่วนอันนี้นะคะ ก็จะมีถ้วย2ใบทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถ้วยกระเบื้องเคลือบนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถ้วยพลาสติกที่ใส่ไมโครเวฟได้นะคะ ปลอดภัยมากๆ สรุปแล้ว1ชุดมี3ชิ้นนะคะ ถ้วย2ใบแล้วก็มีฝาด้วย แม่ผึ้งก็จะประกอบร่างให้ดูเลยค่ะ นี่ง่ายมากๆแบบนี้เลย วัสดุที่ใช้ก็ดูดีนะคะ ไม่ก้องแก๊งนะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปทำไข่ตุ๋นกันค่ะ สูตรที่แม่ผึ้งใช้ก็จะเป็นไข่2ฟองนะ ผสมกับซีอิ๊วประมาณ2ช้อน จะใส่ผักหรือว่าใส่เนื้อสัตว์ได้ตามชอบเลยนะคะ ในการทำไข่ตุ๋นให้นุ่มนะคะ เราต้องใส่น้ำให้เต็มถ้วยเลย ถ้าต้องการให้เนื้อไข่ตุ๋นเนียนนุ่มละมุนก็สามารถกรองแบบที่แม่ผึ้งทำได้ค่ะ ใส่ผักลงไปตามชอบเลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งใส่แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไป ใครจะใส่หมูสับไก่สับนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆได้ตามความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟแม่ผึ้งใช้ไฟที่700วัตต์นะคะ เป็นเวลา 3-4 นาที ในการเช็คไข่ตุ๋นว่าสุกหรือยังนะคะแม่ผึ้งจะใช้ส้อมจิ้มลงไปค่ะ ถ้ายังมีเนื้อไข่ที่ยังไม่สุกขึ้นมา เราก็สามารถปรับเวลาอบเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเพียงแค่3นาทีเราก็จะได้ไข่ตุ๋นเนียนนุ่มน่าทานแบบง่ายๆเลย วันนี้แม่ผึ้งจะทำเป็นไข่ตุ๋นกุ้งนะคะ ก็นำกุ้งค่ะไปใส่ไมโครเวฟประมาณ 1-2 นาที เมื่อกุ้งสุกเรียบร้อยก็นำมาท็อปปิ้งบนไข่ตุ๋นนุ่มๆของเราได้เลยค่ะ นี่กุ้งเด้งๆน่าทานมากๆ ใครที่ชอบทานไข่ตุ๋นแบบแม่ผึ้งนะคะ ก็แนะนำชุดทำไข่ตุ๋นแบบนี้เลยค่ะ มันง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย แล้วก็ยังน่าทานอีกต่างหากนะคะ แม่ผึ้งใส่ลิงก์ชุดทำไข่ตุ๋นไว้ในคอมเมนต์เข้าไปดูได้เลยนะคะทุกคน มากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งแล้วพบกับเมนูอร่อยทุกๆวันเลยค่ะ